เข้ายาที่ว่าน่ะมองน่ะมันบ้านอิหยังก็ลุง
ตัดไม้ยิงคานนี่เป็นพื้นที่ชุ่มป่าต้นน้ำอ่ะน้ำลำธารที่มันจะลงสู่หนองหานอ่ะ แล้วม
ใช้ยาฆ่าหัญ้า
นใช้ยาฆ่าหญ้า นะเมื่อเกิดยาฆ่าหญ้าเนี่ย ฝนชะน้ำลงไปเนี่ย สารเคมีทั้งหมดเนี่ยลง
การบุกรุกมาในช่วงระยะเวลา 2 ปีกว่านะครับ จากการรายงานจากทางข่าวเนี่ยทางชาวบ้านนี่ที่เชื่อถือได้ ก็รับข่าวมาเมื่อวานนี้ ก็เลยเรียนกับท่านรองผบ.จังหวัดทหารบกสกลนคร ในการสนธิกำลังขึ้นมา การที่จะขึ้นมาในส่วนนี้ท่านดูเส้นทางเนี่ยขึ้นมานี่ยากเย็นมากนะครับ เลยเป็นช่องโอกาสให้กับผู้ที่มาทำความผิดในนี้เยอะมาก จากการที่มาดูในวันนี้เนี่ยพื้นที่โดยรอบเนี่ยแบ่งได้หลายแปลง บางแปลงก็ปลูกได้ประมาณ2 ปี บางแปลงก็กำลังจะปลูกอยู่ในขณะนี้ วัดโดยรอบๆนี้น่าจะ 1,000 กว่าไร่นะครับ
เรื่องการตัดไม้ทำลายป่าก่อนเป็นการตัดไม้ทรัพยากรธรรมชาติเพื่อที่ถากถางพื้นที่เนี่ยแล้วมาปลูกยางพารา ซึ่งพื้นที่ตรงนี้มันก็เป็นป่าสงวนแห่งชาติเดิมคือป่าดงชมพูพานดงกระเชอ ใช่ไหมครับแล้วก็เป็นลาดของเขาตาม หลักการของป่าสงวนแห่งชาตินั่นแหละขึ้นไว้ ซึ่งก็ต้องเป็น แนวต้นน้ำซึ่งลำน้ำเนี่ยมันก็ต้องลงไปอ่าง กระเชอบ้างลงไปสู่หนองหานสกลนครบ้างอย่างเงี้ย เมื่อมีการใช้ยาฆ่าหญ้าเนี่ยเต็มพื้นที่พันกว่าไร่เนี่ย เวลาฝนมามันชะล้างน้ำยาฆ่าหญ้าลงไปเนี่ยคิดดูว่าสารเคมีตัวเนี้ย มันต้องไปตกอยู่ที่หนองหาน โอ้โหแย่มากเลยถ้าอย่างนั้น
ครับ
ขาด
ครับ
โดยเฉียบขาดนะฮะ เนี่ยออกมาแน่นอนชัดเจนเลยโดยเฉพาะคำสั่งที่64และ66ใช่ไหมฮะ
66ครับ
ทีนี้คำว่า66นี่ก็มี4ข้อนะคือเราจะไม่ไป
ทำให้สิ้นสิทธิ์
เบียดบังสิทธิ์ให้ประชาชนอะไรเดือดร้อนต้องมีข้อโดยพื้นฐานของข้อเท็จจริงเนี่ย ทางท่านนายอำเภอก็ต้องช่วยใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ผู้นำท้องถิ่นผู้ใหญ่บ้านต้องมาให้รายละเอียดข้อมูลอะไรแล้วก็สืบสาวเราเรื่องไปตามนั้นเลยบอกว่าเน้นย้ำว่า ดำเนินการโดยเฉียบขาด ถ้าผิดเราจะได้ป่าเราคืนมาถูกต้องไหมท่านเอาคือผืนเนี้ยคืนมานะครับการผู้บุกรุกทำลายป่านะครับผม โอเคเดี๋ยวรับไปชุดนี้นะครับ นะพี่วัดอยู่ไหน
ครับ
ใหญ่หมดเลยเนี่ย
ครับ
อันนี้แปลงเพิ่งปลูกใหม่เนี่ยไม้ใหญ่หมดเลยเนี่ย
ลึกนะลึก เลยไปลึก
ลึกลงไปยิ่งใหญ่ไปอีกครับ
เจอหมด
แล้วไอ้นั่นยังไม่ยังให้หนักเพื่อแล้วก็ การเขตเพื่อตรวจสอบปิดป้ายประกาศของอำเภอด้วยปิดป้ายประกาศของป่าไม้ด้วยใช่ไหมฮะ
โอ้เนี่ยใบ เพ่งเพ่งคล้ายกัน แข็ง
ไปถ่ายเอาตรงไอ้ยาฆ่าหญ้าเลยนะทั่วทั้งแปลงเลย นะครับสารเคมีนะครับ
ดูหญ้ากำลังเหี่ยวอีกแล้ว
ครับ
ค่อยหมดเลย
นะ ทหารยังไม่ไป